สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ เนี่ยหลังจาก มาแต่ แสดงสดนะครับ แสดงสดเต็มวงใหญ่วันต่อกะลุงทิดก็เลย ได้มาล้างรถออกเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ได้ แล่นแข่งฝนไปนะครับแล่นแข่งฝนไปตั้งแต่พุ่นละครับแต่สีคิ้วจนฮอด พุ่นละครับสระบุรีวันต่อแล่นแข่งฝนฝนก็ตกแบบแห้งเลยมันต่อ เมื่อวานนี่แต่ว่าลุงทิดก็ กลับมาฮอดก็ได้ เอามาล้างไว้ซะก่อนนะครับเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ นำเที่ยวนำนะครับ เนี่ย เพราะว่ามื้ออื่นก็ แต่ว่าจะนำเที่ยว ทางบอสเพิ่นก็สิพาเลี้ยง ทีมงานนะครับเลี้ยงลูกน้องเพิ่นก็ สิ ได้ไป เพิ่นก็จัดแนวนี้ทุกปีนะครับบ่ว่าจะปีใหม่เป็นสงกรานต์ครับเพิ่นก็จัดนำเที่ยวทุกปีบางปีก็ไปทะเลนะครับ ไปเที่ยวทะเลไปอันนี้กิน อาหารทะเลแน่อาหารนี่แน่นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สิกินมันต่อ นะครับคือว่า แพรวพราวเพิ่นก็ได้จัดทุกปีนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะเนี่ยหมอก็บ่ได้จัด เต็มทีมก็ เนี่ยมันหลังจาก มีสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยบ่ได้จัดคือปีนี้มันก็ ขี้คายแหน่จักหน่อยนะครับ ขี้คายแหน่จักหน่อยก็เพิ่นก็สิได้ไป พา จัดนำเที่ยว นะครับอยู่ พุ่นล่ะครับพัทยาหน่อยนะครับเนาะ สิรินธรมันเนาะ นะครับเพราะว่า ไปเบิดทุกคนนะครับทีมงานเนาะครับเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิได้ อันนี้นะครับเนาะก็สิได้พาไปแต่ว่าลุงทิดก็ได้มาล้าง ฝุ่นล้างหยังทำความสะอาดออกไว้วันออก นี่นะครับ แต่ว่า นี่ก็ ล้างแล้วได้อครับนี่ล้างแล้ว ยังแบบว่า ยังขัดนะครับยังขัดจังซี่นะ ต้องได้ขัดอีกรอบนึงนะครับต้องได้ขัดอีกรอบนึง เพราะว่าคันบ่ขัดก็บ่ได้นะครับเนาะคันบ่ขัดก็บ่ได้ นะครับตรงในขัดกระจกออกมันขัดกระจกออก ว่า ล้างพอแล้วครับ ว่าล้างที่ล้างยังแล้วก็ สิใน มะขัดนะครับในมะขัดออกนะครับเนาะ นี่ล่ะ ว่า <coughs> ต้องทำความสะอาดเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ จัดหล่องนำเที่ยวนะครับ จัดหล่องนำเที่ยวทาง วัดเพิ่นก็สิพาไปนะครับ จัดนำเที่ยวก็22กับ23ครับ2มื้อนะครับเนาะ จัดนำเที่ยว2มื้อ ว่า <coughs> ครับมาเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะเบิ่งไกลๆครับอนุญาตตั้งกล้องใหม่เด้อครับเนาะ เห็นบ่ โอ้เห็นบ่ครับเห็นบ่ <coughs> โอ้ นะครับ คือ ล้างแล้วเราต้อง ขัดกระจกอีกรอบนึงนะครับ ความจะบ่เป็น คันบ่ขัดก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็น นี่ครับน้ำเนาะครับเนาะ กาวานแห้งก็มาคัดอีกรอบนึงนะครับ มาคัดอีกรอบนึง เพราะว่า <coughs> คัดรอบเดียวนี้ก็ยัง <coughs> หลายยังอยู่นะ นี่ครับ ก็จะได้คัดน้ำกระจกมันออกก่อนนะครับเนาะ กันไหนมันแห้งเลยบัดมันก็ต้องได้เอาน้ำยาใส่ใหม่นะครับ ต้องได้คัดออกซะก่อนก่อนต่อ นี่เนาะครับเนาะคือบ่ค่อยแก่งว่ะ กล่องนี้ บ่ถึงมุมบ่ มือที่ลีไว้ <coughs> นะครับเนาะ กับ กล่องมุกเขานี่พิษกันหลายนะครับมันของราคาถูกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันมีเงินสิซื้อใหม่อยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับลุงทิศก็สิได้ขอ ปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจังพอครับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะเนี่ย ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับ บ๊ายบายครับ